มาม่า Presents Lipta คอนใหญ่ไฟกระพริบตอบแทนทุกอารมณ์ในความทรงจำรอบเดียวเท่านั้น เจอกัน 22 มีนา 68 ณ Impact 20 ปีที่เราได้รู้จัก Lipta ลิปตา คัตโตะอารมณ์โพหารรัตนกุล และแทนทารนลิปตพัลลภสังกัดคิกเรคคอร์ด คิกเรคคอร์ดทั้งสองได้มากับเรื่องราว มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงฮิตที่ทุกคนรัก stage ในความทรงจำอีกมากมายไปจนถึงคอนเทนต์อารมณ์ดีอีกนับไม่ถ้วน รวมถึงได้เห็นทั้งสองในบทบาทป๋าดันในค่าย Kick Record และในปี 2025 นี้ทุกเรื่องราวดีๆ ตลอดการเดินทาง 20 ปีของ Lipta จะมาอยู่บนเวที มาม่า Presents Lipta 20 ปีคอนใหญ่ไฟกระพริบ คอนเสิร์ต มาม่า Presents Lipta 20 ปีคอนใหญ่ไฟกระพริบ เป็นการกลับมาของคอนเสิร์ตใหญ่วง Lipta ในรอบ 8 ปีที่การเยือน Impact Arena กับงาน Lipta on Ice ที่พวกเขาเคยทุ่มสุดตัวจนแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี ก็ยังมีแฟนๆจำนวนมากที่ถามถึงและเรียกร้องให้พวกเขามีคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้ง ในการกลับมาครั้งนี้ Lipta ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะพวกเขาถือคติ จัดทั้งทีต้องจัดให้เต็มที่ งานนี้ทุกเพลงที่แฟนๆอยากฟังจะได้ฟัง เรื่องราวสนุกๆที่อยากรู้ก็จะได้รู้และการกลับมาครั้งนี้พวกเขาจะมีแค่รอบเดียวเท่านั้น ดังนั้นใครพลาดคราวนี้บอกเลยว่าเสียดายแน่นอน สองหนุ่มแทนคัตโตะได้เล่าถึงที่มาของ Lipta คอนใหญ่ไฟกระพริบ ไว้ว่า คือจริงๆ แล้วตั้งแต่ทำคอนเสิร์ต Lipta on Ice เมื่อ 8 ปีที่แล้วรู้สึกว่าไม่อยากจัดแล้วเราได้ทำ Impact แล้วรู้สึกอยู่ในจุดที่ดีแล้ว และครั้งที่แล้วก็เกิดเรื่องราวมากมาย คัตโตะบาดเจ็บทุกอย่างเป็นประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีในวันเดียวกัน ก็เลยไม่อยากทำแต่แล้วก็เริ่มมีคนถามถึงมาเรื่อยๆ พอเราจัดคอนเสิร์ต Lipta B-Side มาหนึ่งครั้งก็ทำให้รู้ว่ามีคนที่อยากฟังเพลงอื่นๆบ้าง แตกต่างจากที่เราไปเล่นตามที่ต่างๆ และด้วยความที่เป็นคอนเสิร์ตครบรอบ 20 ปีพอดีเหมือนเป็น milestone อันหนึ่งที่รู้สึกว่าควรจะทำอะไรกัน ก็เลยอยากกลับไปแก้มือที่ Impact แทนกล่าว ส่วนคัตโตะได้เสริมว่า ดีมากเพราะแทนอยากจัด ผมไม่อยากจัดเอาแบบลึกๆเลยความจริงคือผมกลัว แบบว่าเราไม่รู้ว่าอยากได้อะไรจากตรงนั้น เราก็เฉยๆ แต่คือคนอยากดูกันก็เลยทำก็ได้เลย รู้สึกว่ากลัวจากครั้งที่แล้วนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นคนที่บอกแล้วว่าลงมาทำ ก็จะพยายามทำอะไรให้เต็มที่ไปเลย ทำได้เลยคิดว่ามาลองดู เตรียมตัวกันให้พร้อมแล้วไปร่วมฉลองครบรอบ 20 ปีกับคอนเสิร์ต มาม่า Presents Lipta 20 ปีคอนใหญ่ไฟกระพริบ ในวันเสาร์ที่ 22 มีนาคม 2568 ณ Impact Arena เมืองทองธานี ราคาบัตรเศษ 4,500 ส่วน 4,000 3,500 เศษ 2,500 ส่วน 2,000 และ 1,500 บาท เปิดจำหน่ายวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 ทาง The Concert Application เพราะกลับมาคราวนี้ Lipta พร้อมทุ่มสุดตัวตามเสียงเรียกร้องของแฟนๆ แบบหาชมที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Lipta คอนใหญ่ไฟกระพริบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาม่าอร่อย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Lipta เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิกส์เรคคอร์ด